อย่าร้อง ไม่ร้องเป่าเป่า ไม่ร้องไม่ร้อง
ฮึบไว้ฮึบ
ฮึบฮึบฮึบ
บอกรู้ว่าไม่ร้อง I love you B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  6 7 6 7
อ่ะพี่เปาบ้างหนึ่งสองสาม
I love you เป่าเป่า 6767
น้องเขียนเองนะคะเขาสะกดเองนะไม่มีใครช่วยเขาขอบคุณที่รักบี้รักลูกเสียสละให้เสมอรักที่สุดในโลก
เป็นเด็กดีนะคะ
Yes.
Dear my เป่าเป่า I love you so much. ความรักของแม่ที่มีให้หนู มันจะคงมีอยู่ตลอดไป Love you mom BH
โอ้ยซึ้งอ่ะ
อย่าร้อง ไม่ร้องเป่าเป่า ไม่ร้องไม่ร้อง
ฮึบไว้ฮึบ
ฮึบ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 เหมือนแม่เลยเราฮึบกันค่ะจุ๊บแม่ขอบคุณค่ะ ขอบแม่ รักหนู
Nice.
รักหนูค่ะไม่ร้องไห้ฉันอยู่กับตา Dear Mommy, I love you so so much. Mommy, you are ฉันน่าจะจ้างช่างหน้ามาละ10 คน You are my best friend for life. You nice and funny that's why I love you.
บอกรู้ว่าไม่ร้อง To my baby รักคนนี้ที่สุดในโลก ขอบคุณที่เดินจับมือกันมาตลอด และขอบคุณที่ทำให้ครอบครัวเรามีความสุขที่สุด Love you from G.